จังหวัดนครราชสีมานะครับ ไปดูบรรดาเด็กๆน้องๆนะครับในการฝึกซ้อมที่สนามเบรกเกอร์อารีนาตำบลท่าเยี่ยมอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ คุยกับผอ.บุญหลายและคุณแม่ของนักเตะนะครับสองคนนะครับ คนหนึ่งเป็นแม่ค้าขายปลานะครับ อีกคนเป็นคุณครูนะครับ คุยกันขอบสนามที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมตำบลท่าเยี่ยมอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาก็คือเบรกเกอร์อารีนากันครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ทีมงานของเราอยู่ที่สนามเบรกเกอร์อารีนาอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับในฐานะที่เป็นลูกหลานย่าโมนะครับวันนี้ก็อบอุ่นใจนะครับได้กลับมาบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราจะคุยภาคสนามนะครับกับทางด้านผู้บริหารของสนามฟุตบอลหญ้าเทียมเบรกเกอร์นะครับแล้วก็ผู้ปกครองนะครับเด็กๆกำลังซ้อมกันอยู่นะครับวันนี้ก็เป็นการเรียนการสอนตามปกตินะครับคุยกับผู้บริหารแล้วก็ผู้ปกครองสองท่านครับสวัสดีครับคุณแม่ชื่ออะไรฮะ
อ่าแม่ชื่อน้ำหวานค่ะ เป็นครูอยู่บ้านนาตลิ่งชันค่ะ
อ่าลูกชายมาฝึกที่นี่
ใช่ค่ะ มาฝึกได้หนึ่งเดือนแล้วค่ะ
หนึ่งเดือนนะฮะลูกชายอายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะ อายุเก้าขวบค่ะ
เก้าขวบ
ค่ะ
นะครับฝึกได้หนึ่งเดือนแล้ว
ค่ะ
นะครับเป็นไงครับพอหนึ่งเดือนผ่านไปลูกชายมีคำตอบอะไรบ้าง
ก็คือเขาไม่ค่อยเข้าสมาคมกับเพื่อนค่ะ เพราะว่าหลังจากที่พามาฝึกอะค่ะ ลูกก็รู้จักเข้าสมาคม แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ
อ
ค่ะ แล้วก็เขาก็ชอบเขาจะมีความกระตือรือร้นเวลาที่จะพามาเรียนนะคะ
ืม
ค่ะ
ก็ฟุตบอลกำลังฮิตด้วยนะนะครับหนึ่งเดือนผ่านไปนะครับก็แน่นอนครับเด็กคนนี้ก็คงจะต้องอยู่กับเพื่อนต่อไปแล้วก็จะมีสังคมฟุตบอลอ่ะคุณแม่อีกหนึ่งท่านนะครับเห็นบอกว่ากำลังขายปลาอยู่ขายที่ไหนครับโปรโมทได้
ขายอยู่เอ่อตลาดเอ่ออะไรนะทานทิพย์ค่ะตรงข้ามเอ่อติดกับซีพีเลยค่ะ
อืม
ฝั่งตรงข้ามกันค่ะ
ครับ เป็นปลาอะไรฮะ
มีทุกอย่างค่ะปลาโหลดปลาช่อนปลาหมอปลาดุก แล้วก็ปลาหมึกกุ้งค่ะมี
โอ้ขายทุกวันไหม
ขายทุกวันค่ะ เช้าเย็นค่ะ
เช้าเย็นนะฮะวันนี้ก็ปลีกตัวมาร่วมจัดรายการด้วย
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ลูกชายเรียนมานานหรือยัง
เรียนได้สองเดือนค่ะ
เป็นไงครับเหมือนคุณครูไหม
ก็เข้าสองเดือน ก็เขาห่างโทรศัพท์มากขึ้นนะคะ คือเล่นเป็นเวลาแล้วก็เขาก็ชอบเตะแต่พอเขาเตะไม่เป็นพี่เขาก็เตะไม่เป็นทีนี้เขาชอบเตะก็เลยอาเขาแนะนำมาก็เลยเอามาเล่น
อืม ครับ
ค่ะเขาก็ชอบค่ะ ก็เหมือนเขาห่างโทรศัพท์มากขึ้นเหมือนแบบอดทนแล้วก็เขาแบบเป็นคนอารมณ์ร้อนนะคะเขาก็เหมือนจะใจเย็นลงค่ะ
อืม อืม
ลูกชายแต่ก่อนไม่ไม่ค่อยแข็งแรง แล้วก็เป็นหอบหืด
อืม
ต้องพาเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆนะครับ ทีนี้ลูกชาย เกิดความรู้สึกอยากเล่นฟุตบอลครับเห็นเพื่อนอยากเล่นฟุตบอล
อืม
ก็พามาสมัครเรียนฟุตบอลนะครับ
อืม
ก็นี่ก็ผ่านมาสองปีแล้วครับ หลังจากที่เขาไม่สบายเนี่ยตอนนี้สองปีมาแล้วไม่เคยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาล
อืม สองปีอ่า
อีกเลยนะ ครับ ทุกวันนี้ก็แข็งแรงแล้วก็ยังเล่นฟุตบอลอยู่ครับ
เห็นบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยต้องไปพบหมอบ่อย
บ่อยครับฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงนี่เริ่มจะหายใจไม่ออกแล้วครับเป็นหอบเป็นืหืด
อ ม
ก็ต้องไปพ่นยาลมยาอะไรพวกนี้ครับ
แหมกีฬานี่ช่วยได้นะครับนะครับน้องเบเกอร์เนี่ยเล่นกีฬามาสองปีนะครับก็เรียกว่าสุขภาพดีแล้วก็อาจจะมีอนาคตด้วยนะครับ
ครับ ครับ
พูดถึงอ่ะในส่วนของลูกชายไปแล้วนะครับพูดถึงทำไมถึงมีสนามฟุตบอลหญ้าเทียมในอำเภอโชคชัยพี่
คือ ด้วยด้วยความชอบของลูกนะครับแล้วก็ความชอบของคุณพ่อแล้วก็เพื่อนเพื่อนสมาคมผู้ปกครองด้วยนะครับ
อืมอืม อืมอืม
ก็พอดีมันมีที่อยู่ตรงนี้ก็เลยบรรยากาศมันดีใช้ได้นะครับก็เลยมาทำเป็นสนามหญ้าเทียมที่นี่
อืม ครับ
เพื่อให้เรามีโอกาสได้ให้เด็กคนอื่นๆในละแวกนี้บริเวณนี้ได้มีโอกาสมาร่วมเล่นด้วยกันนะครับ
อืมการเรียนการสอนนี่เรามีเด็กณปัจจุบันกี่คนแล้วมีโค้ชกี่คนครับพี่
ตอนนี้เด็กณปัจจุบันอยู่ประมาณสามสิบกว่าๆนะครับก็สามสิบเอ็ด
อืม
สามสิบสองก็มีมีหยุดบ้างมาบ้างแต่ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณนี้โค้ชก็จะมีทั้งหมดห้าท่านนะครับ
อืมมีใครบ้างครับ
ห้าท่าน ก็เฮดโค้ชก็จะเป็นโค้ชชาลีนะครับโค้ชชาลี
อืมชาลี
แล้วก็ผู้ช่วยโค้ชก็จะมีโค้ชเจ้านายโค้ชตะวันแล้วก็โค้ชนายนะครับ
อืม อืม
โค้ชนายนี่ตอนนี้ติด ตำรวจสอบติดพลตำรวจจหอ
อ๋อ
ต้องไปฝึกอบรมหนึ่งเดือนครับเสร็จจากนั้นเดี๋ยวก็จะมาช่วยต่อ
อืม ทั้งหมดมีโค้ชห้าคน
ครับ
นะครับแล้วเยาวชนหรือว่าเด็กที่มาเรียนฟุตบอลจะเป็นเด็กในละแวกอำเภอเราหรือยังไงพี่
ก็ใช่ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นในพื้นที่ครับแต่ก็มีมีน้องโตโต้มาจากคอนบุรีครับมาเรียนที่นี่
โอ้ก็ถือว่าไกลนะ
มามาไกลมากครับน้องโตโต้
จากนี้ไปประมาณกี่กิโลครับ ร่วมสี่สิบได้มั้ง
อม คอนบุรีสี่สิบโลได้ครับ
สี่สิบโลได้
เดินทางไกลพอสมควร
นะครับมาเรียนมาเรียนที่นี่นะฮะ
ครับ
ก็อ่ะทีนี้หลังจากมีสนามฟุตบอลทีนี้มันก็ต้องมีขบวนการในการเรียนการสอน ตรงนี้เราวางไงครับพี่บุญหลาย
การเรียนการสอนนะครับตอนนี้เราก็เน้นรับเด็กตั้งแต่ ห้าขวบถึงสิบห้า
อืม
ปีนะครับมามาเรียนตั้งแต่เราก็จะมีโค้ชปูพื้นฐานให้ตั้งแต่ยังไม่เป็น
อืม อืม
ก็หัดให้เลี้ยงส่งมงยิงให้เป็นอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ก็ ก็จะแบ่งเด็กเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่ง สอง สาม สี่กลุ่มหนึ่ง สองก็อาจจะยังไม่ขึ้นเข้ามาใหม่อะไรพวกนี้ครับส่วนกลุ่มสามกลุ่มสี่เราก็
อืม
นอกจากเราเป็นแล้วอะไรแล้วเราก็จะมีนโยบายพาไป แข่งขันล่าสุดนี่ก็เข้ารอบอยู่ที่เซ็นทรัลนะครับ
อ๋อก็คือมีการส่งให้แข่งขันด้วย
ส่งแข่งขันในแต่ตามตามเรทรุ่นอายุ
แต่ละรุ่นใช่ไหมพี่หรือว่าไง อืมอืม
ที่นี่แถวโชคชัยโคราชเราก็จะบูมนักเตะเยาวชนรุ่น ยู สิบ ยู สิบสาม อะไรพวกเนี้ย
อืม
หลังจากที่เราฝึกซ้อมกันที่นี่แล้วนะครับมันอยากให้มีประสบการณ์ประสบการณ์เจอบรรยากาศใหม่ๆเจอโลกกระทัดที่มันกว้างขึ้น
อืม อืม
หาประสบการณ์ให้เด็กๆเพิ่มขึ้นมากกว่า
อืม
ถ้วยรางวัลครับ
ครับพี่บุญหลายมองแล้วก็ให้นโยบายในการพัฒนาเรื่อง academy ของเราเรื่องโค้ชยังไงครับเป้าหมายของ ของเรา
เอ่อ Academy ตอนนี้เอ่อเราเพิ่งเปิดได้เอ่อยังไม่นานนะครับแต่ก็มีมันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายมีเด็กใหม่เด็กเก่าเข้ามานะครับตอนนี้ก็มีเด็กเอ่อ
อืมอืม
Academy ของเราเนี่ยเอ่อไปคัดตัวติดที่ขอนแก่น
เอาเลยฮะ
ห้าคนแต่ว่าน่าจะไปสองพอดีเขาไปติดที่ด่านโรงเรียนด่านเกวียนวิทยาคมอีก
อ๋อ
อีกสามนะครับก็น่าจะออกไปอยู่ที่ด่านเกวียนอีกสามคนนะครับก็ เราก็จะส่งเสริม ให้เด็กให้ไปให้ถึงที่สุดนะครับถ้าเด็กคนไหนมีแววมีความสามารถนะครับทางสนามทาง
อืม อืมอืมอืม
ทางผมก็ยินดี
ก็คือเด็กอายุที่สูงขึ้นไปใช่ไหม
นอก ก็อย่างเด็กที่จะต้องจบประถมหกไปต่อมหนึ่งอย่างเงี้ยครับเขาก็จะต้องไปเรียนที่โรงเรียนมัธยมซึ่ง
อ่า อ่า อืม
ตอนนี้โรงเรียนมัธยมเขาก็จะ มีการคัดตัวนักเตะที่จะเข้ามาเรียนจะเป็นห้องเรียนเฉพาะนักกีฬาฟุตบอลโดยตรง
อืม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 
เดี๋ยวนี้จะเป็นประมาณนี้ครับ
อืมเรียนฟุตบอลแบบเพียวๆเลย
ก็น่าจะเรียนมัธยมหนึ่ง
นะ
สอง สามไปด้วยแต่ก็ หลักๆก็จะเล่นฟุตบอลให้ทางโรงเรียนไปด้วย
อืม ทีนี้มาที่น้องเบรกเกอร์นะครับที่บอกว่าป่วยเนี่ยตอนนี้พัฒนาการเขาเป็นไงบ้างพี่ในการเล่นฟุตบอล
ตอนนี้เขาก็เอ่อตอนนี้เขาก็เล่นดีขึ้นแต่ก่อนนี่ไปแข่งที่ไหนก็ค่อนข้างจะอ้วนแล้วก็ช้าก็
อ้วน อ๋อ
ส่วนมากก็จะแพ้ซะส่วนใหญ่ที่สมัยก่อนๆที่ยังไม่เป็นนะครับผ่านผ่านมาปีสองปีนี้ก็ก็พาไปแข่งรอบๆแถวนี้ครับก็ได้ได้รองแชมป์ดิวิชั่นสองที่วิสาคัพ
อ่า ครับ อื
สนามแปดสิบพรรษามาเมื่อคราวที่แล้ว
ม อืม อืมลูกชายที่เนี่ยผ่านไปหนึ่งเดือนเนี่ยมองถึงยังไงครับถ้าถ้าเขาชอบหรือว่าอยู่ในกลิ่นอายของฟุตบอลครับคุณครู
ค่ะ ก็ อันนี้ตอนนี้ก็ดูเห็นเขาชอบนะคะก็อยากให้ เอ่อโค้ชแล้วก็ทางพี่บุญหลายช่วยส่งเสริมเขา ค่ะสนับสนุนเขาไปค่ะ
อืม
<laughs> คือเห็นลูกชอบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเห็นเขามีสุขภาพดีแค่นี้ค่ะก็เลยไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือความที่แม่ต้องทำงานแล้วก็ไม่มีเวลาดูแลลูกค่ะลูกก็จะจับแต่โทรศัพท์เล่นแต่โทรศัพท์ค่ะ
อืม อืมอืม อืม
พอเขามาเรียนที่นี่รู้สึกว่าเขามีสมาธิมากขึ้นค่ะไม่ไม่จดจ่ออยู่แต่โทรศัพท์อย่างเดียวค่ะ ค่ะ
อืม อ่ะมาที่คุณแม่ค้าคนสวยหน่อยว่า
ค่ะ
ต้องการให้ลูกชายไปถึงตรงไหนถ้าเกิดว่าเขาชื่นชอบฟุตบอลแล้วครับคุณแม่
ก็ ก็เหมือนกับที่ครูหวานว่าล่ะค่ะ คือ ตามนั้นเลยค่ะ
อืม
ชอบตรงที่เขาห่างโทรศัพท์ด้วย แล้วก็ ทำในสิ่งที่เขาชอบด้วยค่ะ
อืมอืมเท่ากับว่าเนี่ยเป็นเป็นการสุ่มผู้ปกครองแล้วสองคนนะ
ครับ
ผมผมผมเชื่อว่าลักษณะแบบนี้อาจจะเยอะแต่ว่ายังยังไม่กล้าที่จะเอาลูกมาฝึก
ครับ
สักสัปดาห์หนึ่งสักเดือนหนึ่งเหมือนคุณครูเงี้ย
ครับ
ตรงนี้จะเยอะไหม
ตอนนี้เท่าที่เขารู้จักเขาก็เริ่มเริ่มเริ่มเข้ามาเยอะอย่าง
อืม
วันนี้ก็จะเอ่อรอบนี้ก็จะมีน้องมาใหม่นะครับสามคนเลย
น่าสามคนละ
แม่แม่เขาพามาสมัครทั้งสามคนเลย
อืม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 
ก็เพิ่งเข้ามาได้เอ่อไม่กี่อาทิตย์นะครับ
อืม
อาทิตย์ที่แล้ว
อืม
นะครับตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเข้ามาใหม่เรื่อยๆครับเอ่อพออยู่ที่นี่ตอนแรกก็ไม่รู้จักกันไม่ไม่กล้าแต่พอได้รู้จักกันแล้วเขาก็จะละเลงพฤติกรรมร่วมกันมีกิจกรรมร่วมกันโดยโค้ชเขาก็จะเป็นผู้จัดการนะครับ
อืม ครับ อืมอืม อืม ก็สนามเราก็มีการจัดการแข่งขันด้วย
ตอนนี้มีลีกประชาชนนะครับยังแข่งขันอยู่ลีกประชาชนทั่วไปเออเป็นครั้งที่สองแล้วส่วนลีกอาวุโสเราก็มีจัดจบไปแล้วนะครับอาวุโสนี่ก็จะสามสิบเจ็ดปี
อืม อ่า อืม
สี่สิบปีสี่สิบหกปีห้าสิบ
ในส่วนของในพื้นที่เราเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่มีการตอบรับอะไรบ้างอยากเขาจะเข้ามาช่วยอะไรบ้างไหมพี่บุญหลายลักษณะผู้ใหญ่ในบ้านของเรา
เอ่อทางผู้หลักผู้ใหญ่อย่างในเขตนี้ตำบลท่าเยี่ยมนะครับเอ่อทางเทศบาลเขาก็ happy ที่ที่เอ่อมีสนามที่นี่
อืมอืม อืม
เขาก็ขอบคุณที่แบบมาช่วยทำให้เทศบาลเป็นที่รู้จัก
อืม
ในในนามท่าเยี่ยมมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอนาคตจะเป็นสโมสรไหมเบเกอร์อะไรก็ว่าไปส่งฟุตบอล Thailand Youth League ฟุตบอล ที เอ ฟุตบอลอะไรต่างๆคิดอย่างนี้ไหมพี่
เอ่อก็ไม่ไม่ได้ยังไม่คิดถึงขนาดนั้นนะครับคือก็
อ๋อ อันนั้นมันเป็นก้าวก้าวใหญ่นะ
อาจอาจจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อนนะครับเรื่องอนาคตก็ต้องดูว่าพื้นฐานเราไปได้หรือเปล่านะครับ
อืม อืมครับนี่ก็เป็นผู้บริหารพี่บุญหลายนะครับสนามฟุตบอลก็ลงทุนไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะนะครับ
ครับผม
ตัดสินใจเพราะว่ามีแรงบันดาลใจมาจากลูกชายนั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับเช่นเดียวกับครูหวานนะนะครับก็อยากให้ลูกได้เล่นกีฬาและก็คุณแม่ค้าเช่นเดียวกันนะครับสุดท้ายเลยพี่มันบรรยากาศในช่วงสงกรานต์แบบนี้อยากให้พี่อวยพรให้กับแฟนรายการช่อง T สปอร์ตของเรานิดหนึ่งครับ
อ๋อครับก็ต้องขอขอบคุณพี่เชานะครับคนก็ยินดีที่ได้รู้จักแล้วก็ได้ข่าวว่าเป็นคนบ้านดู
ครับ คนบ้านดู
ก็ใกล้ๆกับบ้านเกิดผมเองนะครับ
ผมคนบ้านดูนะ คนบ้านดูคนปักธงชัย
ก็ อาจก็เป็นสิ่งที่ดีครับที่พี่เชาเห็นทำวงการฟุตบอลมานานแล้วนะครับผมก็มีโอกาสได้มานั่งคุยกับพี่เชานะตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับ
ก็เป็นบรรยากาศนะครับในการพูดคุยกับพี่เชานะครับที่สนามฟุตบอลเบรกเกอร์อารีนาตำบลท่าเยี่ยมอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับในเบรกที่สองนะครับเราจะมาพูดคุยกับเด็กๆที่มาฝึกซ้อมในวันนี้ว่ามีใครบ้างนะครับในช่วงนี้เราพักสักครู่ครับ
เครื่องดื่มสมุนไพรชูพลังอัศวินวินวิน